ลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนท่านสาธุชน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตรสิริการ นิธินันสุภกร และ กัลยาณมิตรจรัญรัตน์พงเขมรัตน์ เรียนท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปปุรุษย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธสาภควโต อุปภาคนมการังกะโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลิอดกาลนานเทอญ
น
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้รวมใจหยุดนิ่งเข้าไปกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่าง ติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วางใจเบาๆไปในกลางดวงบุญนั้น พร้อมตรึกระลึกถึงผู้ที่เราตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้ อันมีผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อ ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนบุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อีกทั้งเทวดาที่ลงรักษาอายุของเรา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนาทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรม ที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมาเนี่ย เราก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น แล้วตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย วิว
วิวัชชันตุสัพพะโร
ัชชันตุ
โค วินัสตุมาเตภวั ตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภา ลังสัพพพุทธานุภาเว นัสัพพธัมมานุภาเว นัสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอานุภาเว นะจตุราสีติสหัสธรรม ขันธานุภาเว นะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโร คาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัตถวาสัพเพ เต ทุนนิมิตตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโก ยสวัฏโกพลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเว ราโส
กาสัตตุจุปัฏ
ทวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนัง
ลาภังโส
โสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิยจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สา ธุ
ตั้งใจบูชาพระกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสา มิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสหาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ และยอดนักสร้างบารมีทั้งหลาย พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้ละลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆ ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติใหญ่ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบรรถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ